สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับยื่นข้อเรียกร้องห้างค้าปลีกค้าส่งจัดระเบียบการตั้งราคาขายเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับเกษตรกรนะครับก็เลยทำให้ทางกรมการค้าภายในคุมเข้มราคาขายปลีกในห้างครับห้ามกำหนดราคาขายต่ำเกินจริงเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับเกษตรกรครับ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้เดินสายพบปะห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ ยื่นหนังสือขอให้มีการจัดระเบียบกำหนดแนวทางตั้งราคาขายเนื้อหมูตามโครงสร้างต้นทุนฟาร์มครับเพื่อไม่ให้กระทบกับราคาหน้าฟาร์มของเกษตรกร นายสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติระบุว่าปัจจุบันการตั้งราคาจำหน่ายของห้างค้าปลีกมีผลกระทบโดยตรงต่อราคาหน้าฟาร์มของเกษตรกรครับโดยห้างบางแห่งจัดรายการโปรโมชั่นชิ้นส่วนเนื้อหมูในราคาต่ำมากเป็นเหตุให้เกษตรกรถูกผู้ค้าหมูนำมาใช้อ้างอิงเพื่อที่จะกดราคาหมูหน้าฟาร์มจนเกษตรกรเดือดร้อนนะครับก็เลยมีข้อเรียกร้องครับทั้งขอให้กรมปศุสัตว์ออกระเบียบระบุฟาร์มต้นทางแหล่งที่มาของเนื้อสุกรที่วางจำหน่ายปลีกณจุดจำหน่ายขอให้ห้างค้าปลีกตั้งราคาขายปลีกเนื้อหมูไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด เท่าของราคาหมูมีชีวิตหน้าฟาร์มซึ่งทางสมาคมจะส่งข้อมูลคาดการต้นทุนการผลิตทุกไตรมาสครับเพื่อใช้เป็นตัวตั้งต้นประกอบเกณฑ์การกำหนดราคาขายและกรณีที่มีการตรวจพบว่าห้างค้าส่งค้าปลีกใดที่มีการตั้งราคาต่ำกว่าที่ตกลงสมาคมก็จะมีหนังสือเตือนถ้าไม่มีการแก้ไขก็จะยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการครับ